ตื่นมา แล้วพบว่าข้าวแกงจานที่เมื่อวานราคา สี่สิบ บาท วันนี้กลายเป็น ร้อยยี่สิบ บาท เงินเดือนคุณยังเท่าเดิม แต่ทุกอย่างรอบตัวแพงขึ้น สาม เท่า คุณจะรู้สึกยังไงครับ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อ ศัตรูเงียบที่ค่อยๆทำให้คุณจนลง โดยที่ตัวเลขในบัญชีไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่บาทเดียว Part ที่ หนึ่ง Fiat Money คืออะไร ก่อนอื่นเรามาคุยกันเรื่องคำว่า Fiat Money กันก่อน คำว่า Fiat มาจากภาษาละตินครับ แปลตรงๆได้ว่า let it be หรือเป็นไปตามคำสั่ง มันก็คือเงินที่มีค่า เพราะรัฐบาลบอกว่ามันมีค่าเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นต้องมีทองคำมาค้ำ ไม่ต้องมีเงินแท้รองรับอยู่ข้างหลัง หยิบแบงค์ร้อยขึ้นมาดูสิครับ มันก็เป็นเพียงแค่กระดาษพิมพ์สีสวยๆ พร้อมตรารัฐบาล แต่เราใช้ซื้อของได้เพราะทุกคนยอมรับมัน และเพราะรัฐบังคับว่าต้องใช้มันชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ฟังดูสะดวกใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือมันเปิดช่องให้พิมพ์ได้ไม่จำกัด Part ที่ สอง ทำไมเลิกทองคำ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ โลกเคยใช้ Gold Standard คือเงินทุกหน่วยต้องมีทองคำค้ำหลัง อยากพิมพ์เงินเพิ่ม ต้องมีทองจริง ๆ เก็บไว้ในคลัง มันทำให้เงินมั่นคงมาก คนมั่นใจมาก แต่ก็มีปัญหา เศรษฐกิจโตช้า เพราะทองคำเพิ่มช้า แล้ววันหนึ่ง สหรัฐ ภายใต้ประธานาธิบดีนิกสัน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เขาประกาศว่า จากนี้ไป ดอลลาร์ไม่ต้องผูกกับทองคำแล้ว เรียกเหตุการณ์นี้ว่านิกสันช็อค ตั้งแต่นั้น โลกทั้งใบก็เข้าสู่ยุค Fiat Money เต็มตัว เงินกลายเป็นกระดาษที่มีค่าเพราะรัฐบาลสั่งให้มันมีค่าเท่านั้นเอง Part ที่ สาม Money Illusion แล้วผลลัพธ์ของ Fiat Money คืออะไร มันคือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า Money Illusion เราคิดว่าเงินเดือนเรายังเท่าเดิม แต่ความจริงคือมันซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ สมมุติปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เงินเดือนคุณ หมื่น บาท ซื้อทองได้ สิบ บาททอง แต่วันนี้ หมื่น บาท ซื้อทองได้ไม่ถึงบาทแล้ว นี่คือการถูกปล้นอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครใช้ปืนจี้คุณเลย ถูกปล้นด้วยการพิมพ์เงิน Part ที่ สี่ ตัวอย่างจริงจากประวัติศาสตร์ ไม่ต้องมองไกลครับ ลองมาดูว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนึ่ง. จักรวรรดิโรมัน เมื่อก่อนใช้เหรียญเงินเดนาริอุส แต่เพื่อหาเงินทำสงคราม เขาเริ่มลดคุณภาพเหรียญเอาตะกั่วมาผสม ในกฎหมาย เหรียญยังมีค่าเท่าเดิม แต่คนรู้ทัน เงินเฟ้อรุนแรง การค้าพัง สอง. เยอรมนี Weimar หนึ่งเก้าสองศูนย์ พิมพ์เงินชดใช้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เฟ้อจนต้องเข็นรถเข็นเงินไปซื้อขนมปัง ความสิ้นหวังนี้เปิดทางให้ฮิตเลอร์ขึ้นอำนาจ สาม ซิมบับเว สองพัน S พิมพ์ไม่อั้นจนต้องออกธนบัตร หนึ่งร้อย ล้านล้านดอลลาร์ซิมบับเว สุดท้ายประชาชนเลิกใช้ หันไปใช้ดอลลาร์สหรัฐแทน สี่ เวเนซุเอลา สองพันสิบ S น้ำมันราคาตก รัฐพิมพ์เงินอุ้มประเทศ เงินเฟ้อหลายล้านเปอร์เซ็นต์ คนเอาธนบัตรมา พับเป็นหัตถกรรมเพราะมันไร้ค่าเกินกว่าจะซื้อของ
Part ที่ สี่ ตัวอย่างจริงจากประวัติศาสตร์ ไม่ต้องมองไกลครับ ลองมาดูว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้าง จักรวรรดิโรมัน เมื่อก่อนใช้เหรียญเงินเดนาริอัส แต่เพื่อหาเงินทำสงคราม เขาเริ่มลดคุณภาพเหรียญ เอาตะกั่วมาผสม ในกฎหมายเหรียญยังมีค่าเท่าเดิม แต่คนรู้ทัน ถอยริ้วทอพี เงินเฟ้อรุนแรง การค้าพัง เยอรมนี Weimar พี ซี หนึ่งเก้าสองศูนย์ พิมพ์เงินชดใช้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เฟ้อจนต้องเข็นรถเข็นเงินไปซื้อขนมปัง ความสิ้นหวังนี้เปิดทางให้ฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจ ซิมบับเว พี ซี สองพัน พิมพ์ไม่อั้นจนต้องออกธนบัตร หนึ่งร้อย ล้านล้านดอลลาร์ซิมบับเว สุดท้ายประชาชนเลิกใช้ หันไปใช้ดอลลาร์สหรัฐแทน เวเนซุเอลา พี ซี สองพันสิบ น้ำมันราคาตก รัฐพิมพ์เงินอุ้มประเทศ เงินเฟ้อหลายล้านเปอร์เซ็นต์ คนเอาธนบัตรมาพับเป็นหัตถกรรม เพราะมันไร้ค่าเกินกว่าจะซื้อของ Part ที่ ห้า ทำไมรัฐยังใช้ Fiat Money คำถามคือ ถ้ามันอันตราย ทำไมรัฐบาลยังเลือกใช้ Fiat Money คำตอบง่ายมากครับ เพราะมันให้อำนาจ รัฐบาลพิมพ์เงินได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ใช้จ่ายหนี้ ทำสงคราม หรืออุ้มธนาคาร แต่ทุกครั้งที่รัฐพิมพ์เงิน ประชาชนอย่างเราๆตั้งหากที่จนลงเงียบๆผ่านเงินเฟ้อ Part ที่ หก โลกปัจจุบัน หลังโควิด สิบเก้า เราเห็นเฟดพิมพ์เงิน คิว อี ครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ เงินหลายล้านล้านดอลลาร์ไหลเข้าระบบในเวลาอันสั้น ตลาดหุ้นพุ่ง อสังหาพุ่ง คริปโตพุ่ง แต่สุดท้ายเราก็เจอผลลัพธ์เดิม คือเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี คำถามคือ นี่คือวัฏจักรซ้ำของประวัติศาสตร์หรือเปล่า เรากำลังจะเดินซ้ำทางเดียวกับโรมัน Weimar ซิมบับเว เวเนซุเอลาอยู่หรือไม่ Fiat Money คือเงินที่รัฐบาลบอกว่ามีค่า ข้อดี ใช้ง่าย คล่องตัว เศรษฐกิจโตเร็ว ข้อเสีย พิมพ์ไม่จำกัด ทำให้เกิดเงินเฟ้อ คนธรรมดาจนลง นี่คือภาษีมิมที่ไม่เคยถูกเขียนไว้บนใบเสร็จ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนเลือกถือทองคำหรือแม้แต่ Bitcoin เพราะมันคือที่หลบภัยจากการพิมพ์เงินไม่สิ้นสุด สรุป Fiat Money และเงินเฟ้อ Fiat Money คือเงินที่มีค่า เพราะรัฐบาลบอกว่ามีค่า ข้อดี ใช้ง่าย คล่องตัว เศรษฐกิจโตเร็ว ข้อเสีย พิมพ์ไม่จำกัด ทำให้เกิดเงินเฟ้อ ผลลัพธ์ของ Fiat Money หนึ่ง Money Illusion เงินเดือนตัวเลขเท่าเดิม แต่ซื้อของได้น้อยลง สอง การปล้นแบบเงียบๆ ประชาชนจนลงโดยไม่รู้ตัว สาม กรณีจริงในประวัติศาสตร์ จักรวรรดิโรมัน ลดคุณภาพเหรียญ เท่ากับเงินเฟ้อ Weimar พี ซี เข็นรถเงินไปซื้อขนมปัง ซิมบับเว ธนบัตร หนึ่งร้อย ล้านล้านดอลลาร์ ไร้ค่า เวเนซุเอลา เงินเฟ้อจนคนเลิกใช้ นี่คือ TAEMI MONEY CRYPTO แล้วเจอกันครับ